สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่องก็ชอบตกกบยางฮะ วันนี้นะครับเราก็ มาดูกันนะครับว่า งานนะครับ ยางของเรานะเวลาเราแกะมูนะแกะมูในลักษณะนี้หน้าตามันจะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราเลื่อนกล้องแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยผม นะ เนี่ยตัวมูที่ เราจะแกะออกมานะจากกบยางนะ เดี๋ยวเราดูกันนะ ว่าสีหน้าตาจะเป็นยังไง รอบนี้เป็นโทนสี ออกสีเงี้ยเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยแกะมาปุ๊บ นี่นะ เนี่ยตัวที่หนึ่งฮะ เดี๋ยวเราเราดูยาวๆไปนะ นะเนี่ยตัวที่หนึ่งฮะ เห็นไหมดูนี่เป็นสีฟ้าๆอ่อนๆนะ <coughs> เนี่ยแม่ใหญ่ยากครับ <laughs> เนี่ยสีฟ้าๆเนี่ย นี่นะสีฟ้าๆครับ แกะมาหน้าตาจะประมาณนี้ เนี่ยผม ตัวที่หนึ่ง ต่อไปครับตัวที่สองฮะ ลุ้นกันครับว่าแต่ละตัวที่เราแกะมัน มันจะประมาณไหนกันครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสี สีฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูกันนะ สีฟ้านะนี่ฮะ แล้วเราแกะมาหน้าตามันก็จะประมาณนี้ นี่ฮะ ลุ้นกันนะนี่แกะมาปุ๊บชวับชูชู นี่ครับผม แกะมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้คนละทรงอะ ข้างบนเป็นสีเหลืองๆเดี๋ยวเราให้ดูอะ นี่ตัวที่สองฮะ นี่ฮะตัวที่สองสีประมาณนี้ ต่อไป ตัวนี้คนละโซน เก็บไว้ก่อน อันนี้ก็สีที่สองตัวนี้ <coughs> ตัวที่สามอะ ดูกันยาวๆนะ เนี่ยตัวที่สาม ตัวที่สามสีเดิมฮะ ชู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 โว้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  นะ ตัวนี้เป็นสีที่สามอะตัวที่สาม สามจะเป็นสีนี้ฮะสีฟ้าครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะนี่ฮะ เนี่ยสีฟ้าเรา นี่ครับนะ ท้องเขานะนี่ฮะ ตัวที่สามอะสีฟ้าเหมือนเดิม ต่อไปตัวที่สี่ ตัวที่สี่ครับตัวนี้ หรือใครมีคัตเตอร์ก็เอาคัตเตอร์กรีดฮะตรงบริเวณ รอยต่อมัน ตัวที่สี่แล้วนะ นี่ครับผมตัวที่สีเรา ตัวที่สีเราจะเป็นสีออกเขียวๆเลมอนเลมอน เขียว เหมือนมะนาว เนี่ยว้าวตัวนี้สวยฮะ เนี่ยเขียวออกเหลืองๆตัวนี้ ท้องฟ้าๆฮะ นี่ฮะ ตาแบ๊วๆนี่ สีประมาณนี้ฮะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย นี่ครับผม เห็นไหมฮะโอ้ยสวยฮะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลงเคลือบอีกรอบหนึ่งนะ <coughs> ต่อไปตัวสองสี่ตัวที่ห้าครับ เดี๋ยวหลังหลังจากตัดนี้เราก็ จะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะว่า หน้าตากบยางนะครับสไตล์ช่องกอชอบตกกบยางเนี้ยจะหน้าตาประมาณไหนฮะ เนี่ยเราก็ค่อยๆแกะมาฮะ เนี่ยหน้าตาของเขานะที่ช่องกอชอบไปตกประจำเนี่ย เนี่ยตัวนี้ เนี่ยเนี่ย เนี่ยบีบเยอะฮะ ปึ๊บปึ๊บนะบีบลงฮะ นิ่มมากฮะ ใช้แล้วไม่ผิดหวังฮะเนี่ยตัวนี้ทรงสีประมาณนี้ฮะ สีฟ้า นี่ฮะ ต่อไปครับ เนี่ยเราเราดูเรื่อยๆนะดูแกะเพลินๆไปนะฮะ เราก็ใช้มีดคัตเตอร์นะตัด ถ้าเร่งงานนิดหนึ่งก็ จะเร็วกว่านี้อยู่เนี่ย รูดมานิดหนึ่งนะ เราก็จับข้างบน ลงข้างล่างครับ เวลาเราตัดเราก็ จะตัดแรงตัดเบาได้หมดครับแต่ระวังโดนมือแค่นั้นนะ เนี่ย ตัวนี้ก็สีฟ้าฮะ รอบนี้จะเป็นสีฟ้าซะส่วนใหญ่ครับสีเขียวนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อยครับว่าจะมีสีอะไรขึ้นมานะ รอบนี้นะนี่ฮะ นี่ครับผม เนี่ยเนี่ย ท้องเป็นแบนราบๆครับ ปากจะค่อนข้างหนานิดหนึ่งฮะ เนี่ยเราก็จัดทรงนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราลง ลงสีจะได้สวยๆครับเนี่ย เรียบร้อยครับต่อไปฮะ ไปเราก็ค่อยๆหมุนฮะ มีเยอะอยู่ คิดไปเลยครับ นี่ครับ ทำไม่ยากครับทำง่ายๆฮะ ทรงรอบนี้จะเป็นสีฟ้าแล้วก็ตัวนี้สีเขียวครับเขียวเหลืองๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ สีก็ตามใจผู้จัดนะ <laughs> นะฮะเนี่ย นี่ดูครับตัวนี้นี่นี่สีออกฟ้าฟ้าเขียวๆครับ ลายสวยๆครับ กบยางนิ่มๆครับเนี่ย เหมือนเหมือนอะไรเนี่ยเนี่ย ต่อไปฮะ ตัดรอบนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยๆหมุนนะ หมุนแล้วก็เราก็ ลูดออกนิดหนึ่ง <coughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็สวยครับ สีก็จะประมาณนี้ครับ นี่ฮะสวยๆฮะ เดี๋ยวให้ดูฮะเป็นเดี๋ยวเสียบไม้ก่อน สี รอบนี้นะก็จะทรงประมาณนี้ นี่ฮะ ต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นทรงตัวตัวนี้ เรามีทรงเยอะอยู่ ค่อยกอไปเรื่อยเนี่ยนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นโมตัวค่อนข้างใหญ่ครับตัวนี้จะเป็นงานสี่เซนครับตัวนี้ สี่เซนสีฟ้าครับ สี่เซนสีฟ้า ฟ้าเรา นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ดูนั่นครับ นี่ครับผม นี่หน้าตา ตัวนี้เป็นทรงสีฟ้าครับ นี่ครับ ฟ้าเขียว ให้ภาพบรรยายสั้นนะ เนี่ยบีดคอมัน <laughs> คอ แล้วก็ดึงหมุนๆออกนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่เป็นรูดลงมาข้างล่าง ระยะเวลาทำก็ค่อนข้างเติบหนึ่งฮะนานนิดหนึ่งฮะ สีสันสด สด สดใสฮะ สวยนะ <laughs> สวยด้วยนะ นี่ครับ ไม่ยางนิ่มนะฮะ ใช้แล้วไม่ผิดหวังฮะ ขอแค่มีตัวอยู่ใต้น้ำก็ตุ้มฮะ นี่ครับผมตรงนี้ก็ประมาณนี้ เหี่ยวยางนะฮะ ต่อไปครับ นี่ฮะ นี่ออกเป็นสีเขียวฮะ สีเขียวเลมอนเลมอนฮะ ออกโทนฟ้าๆตัวนี้ สวยอยู่นะ นี่ฮะ เนี่ยเดี๋ยวดูฮะ เนี่ย อ่า โอเคครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเราขออนุญาตลงไลน์นิดนึงนะฮะเดี๋ยวทำตัวนี้ต่อก่อนนะฮะสวัสดีครับฝากผลงานด้วยฮะช่องก่อชับตุกยางครับ